สวัสดีค่ะ วันนี้เป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วนะจ๊ะ ในส่วนของพระที่โชว์ให้เห็นนะคะ เป็นในส่วนของพระปิดตากรุวัดชนะสงคราม เป็นพระที่มีเขาเรียกว่าเป็นพระเครื่องชื่อดีมีมงคล ในส่วนของตรงนี้ที่โชว์จะเป็นในส่วนของตัวพระปิดตานะคะ อยากให้ชมความงามของพระนิดนึง ขออนุญาตไม่แกะในส่วนของกรอบพลาสติกนะคะ นี่สวยงามสุดๆเลย ในส่วนของพระกุ ตรงนี้จะเป็นพระในดิน ส่วนใหญ่จะเป็นในส่วนของเนื้อสีดำ อาจจะมีในส่วนของมีน้ำตาลอมสมแดงหรืออะไรเงี้ย จะเป็นสีหม้อไฟ แต่หากคนที่เห็นอาจจะเป็นเหมือนเป็นสีดำ เป็นเนื้อผสมใบลาน เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นพระเนื้อดินดิบ ไม่ได้หมายความว่าพระพิมพ์ที่ไม่ได้เผา แต่เป็นการเผาพระกุนี้ นั้นความร้อนอาจจะไม่สูงมาก ทำให้พระยังไม่สุกดี เนี่ยปกติสีของพระเนื้อจะเผาสุกมากๆ นี่ นี่ความงามนี่ สวยสุดๆ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดู นี่ เห็นนิ้วมือของพระปิดตาเป็นนิ้วๆเลยนะคะ นี่ นี่ ก็นั่งสมาธิ แล้วก็ตรงนี้ฐาน ฐานจะคมมากๆเลย นี่เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะ นี่ ฐานจะคมมาก นี่ข้างๆจะเป็นในส่วนของดอกไม้นี่ นี่อีกข้างหนึ่ง บอกเลยว่าชัดมากๆ ข้างๆก็จะมีในส่วนของยันนะคะ นี่ก็ตรงตรงพระเกศนี่ก็จะมียัน นี่ความงามนี่ ขออนุญาตให้ดูชัดๆนี่ก่อน นี่ นี่ นี่เห็นไหมคะเนี่ยตรงเนี้ย เป็นมือเลยพระปิดตา วิงวิง แล้วก็จะมีในส่วนของนี่ค่ะดอกไม้ ข้างๆสองข้าง แล้วก็จะนี้จะเป็นในส่วนของตัวยัน นี่ค่ะ คมชัดมาก นี่มีส่วนของซุ้มด้วย นี่ งามสุดๆนะคะ อยากให้จำในส่วนของพิมพ์พระไว้ด้วยเนี่ยค่ะจะมี เม็ดตำหนินิดนึงติ่ง นี่ตัวเนื้อ ของพระ นี่ เก่าเป็นอายุร้อยร้อยปีเลยนะคะ นี่ เผื่อใคร ชอบหรืออยากสะสมอะค่ะ เราก็จะพยายาม ลงในส่วนของ ตำหนิในขอบ ของพระ ให้ท่านได้ชมดูค่ะเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยมันจะเป็นขอบติ่งๆนิดนี้อะไรเงี้ย สังเกตเพราะว่ามันจะมีตำหนิว่าเป็นในส่วนของ พระหรือบล็อก นี่ นี่งามสุดๆเดี๋ยวให้ชมในส่วนของด้านหลัง นี่ยังเป็นในส่วนของ ลายนิ้วมืออยู่เลยนี่พระจอบมือนี่ เป็นรอย ขออนุญาตส่องให้ดู นี่ นี่ เป็นรอยนิ้วมือของ ที่พิมพ์กด พระเลย นี่ พระสวยๆหายากแล้วนะคะพระกุนี้บอกเลย และอีกอย่าง กุวัชนะ สงครามทำอะไรก็ชนะทำอะไรก็สำเร็จ อืม หายากจริงๆนะคะพระสวยๆเห็นนิ้วมือเห็นยัน อยู่บนฐาน นี่ นี่ ดอกไม้ นี่ยังเห็นเศษส่วนของสังกติ ชัดๆคมวิงวิงนี่ นิ้วมือ เป็นนิ้วเป็นนิ้วเป็นนิ้วแล้วก็ยัน สวยจริงๆนี่ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง เอพัทยงนะคะ นี่ อันนี้จะชัดกว่า ชัดไหม นี่ดีกว่า เห็นชัดๆจะได้เห็นตำหนิเอาไว้เผื่อใครจะไปเช่า เส้นจะคมชัดมากๆเนื้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ